ช่อง เจ็ด HD เสนอรายการ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend โอ้โห วันนี้นะครับมากันที่ต๋องเต็มโต๊ะพุทธมณฑลสายสองนะครับไม่ใช่เชียงใหม่แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเขายกอาหารเหนือจากเชียงใหม่เนี่ยมาไว้ที่นี่เลยนะครับผมร้านบรรยากาศดีมาก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดกับหนุ่มเหนือ เป็นนักแสดงแบบที่เขาแบบทำงานอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานนะครับผมแล้วเขาเป็นหนุ่มเหนือแล้วก็เลยเอ้ยอยากชวนมากินอาหารเหนือนะครับ เหมือนแบบให้เขาได้คิดถึงอาหารที่บ้านเขานั่นเองนะครับผมร้านอยู่ด้านในนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับผมแม่บรรยากาศดีจริง ๆ นี่เปิดประตูหลอกมาเลยอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
นี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับผมพี่เบนสันติราช
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีคุณปออรรณพ
ฮะ
พิธีกร
เป็นเจ้าของร้าน
ไม่ใช่ ครับผม
วันนี้เนี่ยมาภารกิจสุดคิดถึง
ครับ ครับ
เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วครับ
เมื่อสองปีที่แล้วก็เคยมา
เมื่อสองปีที่แล้วเคยไปที่ร้านคาเฟ่ที่อยุธยาแต่มารอบนี้อยากให้พิธีกรมาชิมอาหารเหนือ
อืม ครับ อ่าเพราะว่า
แล้วก็ผมคิดถึงด้วยแหละว่าอยากทานอาหารเหนือ
ที่เชียงใหม่เนาะเป็นเป็นร้านชื่อดัง
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็เคยไปกินที่เชียงใหม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ เคยกินตั้งแต่เขาแบบเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆเลย
อืม
ตอนนี้เขาขยายสาขามาโหทั้งมีทั้งเชียงใหม่กรุงเทพตอนนี้มาที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าคิดถึงเข้ากับคอนเซปต์รายการ
คิดถึง ครับ
เราก็เลย request อยากให้มาทานอาหารที่นี่
ครับ
ยินดีมากๆ
แล้วก็เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันในร้านบอกเลยว่าร้านน่ารักมากๆนะครับเฮ้ยทำท่าประจำรายการกับผมก่อน ยังจำได้ไหม
ดังจำขออีกรอบหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้ภารกิจ
ภารกิจ รอบใหม่ต้องมีเอวด้วยพี่
ได้เหรอ
นี่ไง
ภารกิจ
ภารกิจ สุด
สุดคิดถึงโอเคมาได้เลย
คิดถึง พร้อมนะครับหนึ่งสองสามภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend
ภารกิจสุดคิดถึง ไปกันครับ
ไปกินอาหารเหนือกันครับผมของกินบ้านเฮาต้อนรับหนุ่มเหนือก็ต้องอาหารเหนือเลยนะครับ
ครับ
อะไรเดี๋ยวออเดิร์ฟเมืองอะออเดิร์ฟเมืองเขาก็จะมีทั้งน้ำพริกหนุ่มเคยกินน้ำพริกหนุ่มเหรอ
น้ำพริกหนุ่ม ผมไม่กินน้ำพริกหนุ่ม
เพราะอะไรไม่กินเผ็ด
แต่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมกินน้ำพริกอ่อง
เหรอ อ๋อน้ำพริกถ้าเป็นไอตัวน้ำพริกหมูอันนี้ได้
ใช่ใช่ครับผม
อ่า แล้วก็มีเจ้าผักกาดนะครับ
อาจารย์
มีแกงคั่วเห็ดถอบ
ครับ
มีฮังเล
ครับ
มีข้าวซอยมีแอปหมูนะครับน้ำเงี้ยว
อืม
ตำตำขนุนตำบะหนุน
ตำบะ นะตำบะหนุน
ตำบะหนุน
ครับ
แล้วปูของที่นี่น่ารักมากนี่อยากให้เห็นปกติเขาจะเสิร์ฟมาในกระดองใช่ไหมแต่ว่าที่นี่
อันนี้เป็นอย่างนี้เลย
อย่างนี้ก็กินกินสะดวกเลยแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับ
นี่
อันนี้กินเป็นไหม
เป็นครับเป็น
อ่า
อ่า
มีอะไรที่ไม่กินไหมอาหารเหนือ
เยอะนะ <laughs> จริงผมผมเหมือนแบบจะเป็นคน
เป็นเป็นคนเชียงใหม่จริงปะเนี่ย
ผมก็เถียงกับเพื่อนผมอยู่นะว่า จริงๆแล้วผมเป็นคนกินง่ายหรือว่าผมเป็นคนกินยาก
อ่าอย่างเช่น
อย่างเช่นน้ำพริกหนุ่มเนี่ย
ไม่กิน
ไม่ไม่กินเพราะผมไม่เคยกิน
อ่า
อันเนี้ย ผมก็ไม่กินเพราะผมไม่เพราะผมไม่เคยกิน
เพราะว่าไม่เคยกินอ่า
ผมกินอันเนี้ยผมก็ ไม่กิน
แอปแอปหมูเพราะว่า
แอปโบเพราะผมไม่เคยกิน
ก็ลองกินสิ <laughs> บางทีเราอาจจะเจอรสชาติอร่อยก็ได้นะ
นี่ แต่ผมกินง่ายคือ
แล้วพี่อยู่เชียงใหม่พี่ทำพี่กินอะไรอ่ะ
นี่ไงแกงฮังเล ข้าวซอย น้ำเงี้ยว อันนี้ตำบะหนุน
กินเป็นไหม
ไม่กิน
โอ้โหเป็นคน
ไข่เจียว
ไข่เจียวกินไหม
กิน
อ่าโอเค
ก็ ง่ายๆคือหมายถึงว่าเรากินไข่เจียวกินแคบหมูกินไส้อั่วอะไรเงี้ยออเดิร์ฟเมืองอะไรเงี้ยกินแต่ว่าอันไหนที่มัน
อ๋อก็คือกินเมนูเฉพาะที่เราคุ้นเคยไม่ชอบอะไรที่แปลกใหม่
ใช่ เนี่ยดูเห็นไหมนี่มันดูทำยาก
มันดูไม่
นี่
มันดูน่าอร่อยออกพี่นี่
นี่นี่มันดูทำยาก
อ่า
เราก็จะไม่กิน
เออแล้วแล้วถ้าสมมติให้เลือกเมนูอาหารเหนือที่ชอบที่สุดพี่ชอบกินอะไร
อืมข้าวซอยครับ
ไข่ ข้าวซอย
ใช่ผมชอบกินข้าวซอย
อ๋อ
ชอบกินข้าวซอยแต่ถ้าเป็นพวก อาหารแบบพื้นเมืองเลยอย่างเงี้ยชอบกินพวกไส้อั่วแคบหมู
อืม ไส้อั่ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอเค
อืม
เออแปลกดี
เออของมันก็
ต้องบอกคุณผู้ชมว่า พี่เบนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้พูดภาษาเหนือ คือที่บ้านพ่อแม่ก็จะพูดเป็นภาษากลางก็เลยแบบอาจจะพูดเหนือไม่ได้คล่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืม
แต่ว่าฟังรู้เรื่องหมดเลย
อืม
เวลาแบบ ดูหนังหรือว่า เจอคนที่พูดภาษาเหนืออย่างเงี้ยเราเราฟังรู้เรื่องหมดแต่ว่าเราจะตอบกลับไปเนี่ยมันจะ
อืม
ช้าหน่อย
อืมเหมือน
มันต้องคิดนิดนึง
อ่าเหมือนสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องค่อยๆคิดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
อย่าแบบอันนู่นอันนี้อันนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องค่อยๆคิดอะไรเงี้ยในการตอบเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
พูดช้าๆได้อยู่เลย
แล้วที่โรงเรียนก็ไม่พูดกัน เรียนมงฟอร์ต
ใช่ครับเรียนมงฟอร์ตมา
ส่วนใหญ่โรงเรียนเอกชนก็อาจจะไม่ได้พูดภาษาท้องถิ่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูดภาษาเหนืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดภาษากลาง
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเราก็เลยติดที่จะ พูดแบบภาษากลางมากกว่าพอกลับไปที่บ้านเงี้ย พ่อแม่เราก็พูดกับเราเป็นภาษากลาง
อ่า
แต่ว่าพูดกับพี่สาวผมอ่ะเป็นภาษาเหนือ อย่าเพิ่งงงนะครับอย่าเพิ่งงง
เดี๋ยวนะพ่อแม่ไม่พูดภาษาเหนือกับเรา
ใช่ครับ
แต่พูดกับพี่สาว
แต่พูดกับพี่สาวเป็นภาษาเหนือ
ทำไมเขาแบ่งแยกล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้แบ่งแยกหมายถึงว่าพี่สาวอาจจะเรียนโรงเรียนรัฐบาล
อ๋อเหมือนพี่สาวพูดได้อยู่แล้ว
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยเขาอาจจะ พูดภาษาเหนืออยู่อยู่โรงเรียนเขาพูดภาษาเหนือเยอะเขาก็เลยติดการพูดภาษาเหนือมา
อืมแม่ก็เลยพูดด้วย
เขาก็เลยพูดด้วยอะไรเงี้ยเขาพูดว่าอันนี้อร่อยไหม
อืม
อันนี้อร่อยไหมพอหันมาเจอพี่สาวแล้วเนี่ยลำเกาะอ่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเลยฟังรู้เรื่อง
อืม อืม แต่แอปหมูลำครับ อืมลำครับ
ลำ
แล้วตอนที่อยู่ โรงเรียนอ่ะ
ครับ
ปกติพี่ โดดเด่นไหม เป็นหนุ่มฮอตอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
โดดเด่นไหมเหรอ ผมว่า ธรรมดาธรรมดานะ ไม่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ว่า
จริงเหรอ แบบมีสาวกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
สาวกรี๊ดเนี่ยมันเพิ่งมันเพิ่งมาตอนประมาณสักมห้ามหกครับ
อืม
แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เราก็เป็นคนแบบปกติทั่วไปแต่ว่าด้วย
เป็น
มห้ามหกเราอาจจะเป็นนักกีฬาเราเป็นนักกีฬามาตั้งแต่แรกแหละแต่มันเหมือนเพิ่งโดดเด่นขึ้นมา
อ่า อืม อืม
ซึ่งผมเลยมองว่าความโดดเด่นเนี่ยมันมาจาก มันมาจากความสามารถเหมือนกันนะ
การเล่นกีฬาใช่ไหม
แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ตอนนั้นต้องต้อง ย้อนกลับไปก็คือตอนตอนที่เป็นนักกีฬา เราก็ซ้อมตลอด
อืม
หน้าตาเราก็ไม่ได้ไม่ได้ดี ผิวก็ไม่ได้ขาว
จริงเหรอ
ใช่ซ้อมบอลแบบกลางแดด
อ๋อมันเพราะมันตากแดดช่วงช่วงมัธยมอะไรเงี้ย
ใช่มาตากแดดแล้วก็เวลาแข่งเนี่ยมันแข่งแบบบ่ายสองบ่ายสามซ้อมบอลตลอดทุกวันเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้มีผิวขาวแต่ว่าพื้นฐานเราโอเคแหละเราเป็นคนเหนืออาจจะมีผิวขาวแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบ
อ่า อืม
หน้าตาดีเลยขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
อาจจะด้วยความสามารถหรือว่า อะไรหลายๆอย่าง
อืม
เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราฮอตขึ้น
อืม
มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นมากกว่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยเราคิดถึงเรื่องแบบเข้าวงการบันเทิงมาเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
ไม่เลยครับไกลมากแบบ
ตอนนั้นพี่อยากทำอะไร
ไม่ไม่อยู่ในหัวเลยตอนนั้นอยากเป็นนักฟุตบอล
อืมอืม
แต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อ
อืมอร่อย
เมื่อนานแล้วแหละ ไม่ไม่บอกไม่บอกปีดีกว่า
อืม
นานแล้วแหละแต่ว่าณตอนนั้นน่ะเรามีโอกาสที่จะได้เข้ามาเข้ามาเรียนที่ที่กรุงเทพ เขาเรียกว่าเมื่อก่อนมันจะมีโครงการ ช้างเผือก
อืม
นักกีฬา
อ๋ออืมอืม
แบบอยากเป็นอยากติดทีมชาติอยากอะไรเงี้ยมัน
อืม
สมัยก่อนต้องเข้ามาที
ก็คือมหาลัย่เขา support อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตอนมัธยมมันจะมี
เหมือนแบบผลักดัน
ใช่มันจะเหมือนมี มงฟอร์ตจะเป็นเครืออัสสัมชัญ
อืม
เราก็จะมีอัสสัมชัญธนบุรีอัสสัมชัญศรีราชาอัสสัมชัญบางรักอัสสัมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเราต้องเข้ามาที่กรุงเทพเพื่อมาเรียนม สี่ ที่ที่นี่อย่างเงี้ยเพื่อเก็บตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตั้งแต่มสี่เลย
ใช่ครับแต่ว่าณตอนนั้นด้วย ไทยลีกยังไม่มี
อืม
ฟุตบอลอาชีพฟุตบอลยังเป็นอาชีพที่รายได้น้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแม่เราเลยแม่เราก็เลยบอกว่า
อืมอืม
อยู่ที่มงฟอร์ตต่อดีกว่า
อื
อะไรอย่างเงี้ยเราเราแบบเรียนไปก่อนดีกว่าก็เลยไม่ได้มา
ม อ๋อก็เลยไม่ได้มา แล้วทุกวันนี้ยังได้เล่นฟุตบอลตลอด
เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ก็เล่นทุกอาทิตย์แต่ว่าเป็นแนวแบบออกกำลังกายอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่า มีได้แบบฟอร์มทีมกันไปแข่งอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
มีครับมีก็มีกับคุณคุณเข้มยูโรเนี่ยแหละเป็นเป็นทีมเป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ อ๋อเป็นทีม อ่า
ออกกำลังกายแล้วก็มีมีไปต่างจังหวัดบ้างอะไร
ตอนนั้นอ่ะที่เราเล่นเนี่ยเราไปไกลถึงขั้นไหนบ้างครับ
ไกลถึงขั้น เราเป็นกัปตันทีมของโรงเรียน
อืม
เป็น
โอ้เป็นกัปตัน
ของเชียงใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่
โห
แล้วก็เป็นในระดับภาคภาคเหนือ
โอ้โห
โอ้ใช่ไหมล่ะโอ้ใช่ไหมล่ะ
ก็คือตอนนี้ก็เข้าไทยแลนด์ลีกได้เลย
ไม่ไม่เรา มันก็
หมายถึงตอนนั้นน่ะเราก็ถือว่าแบบเต็มที่กับมันมาก
พอเข้า ใช่ครับสมัยก่อนก็จะมีการแข่งขันแบบของกรมพละของโค้กครับของอะไรต่างๆมากมาย
ๆอืมอืม
มันก็จะเป็น คัดเลือกภาคอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็
ครับ
จะจบที่ภาคนี่แหละเราก็จะมาสู้ทีมในในกรุงเทพไม่ค่อยได้ในกรุงเทพก็เหมือนเมื่อก่อนเขาก็จะดึงคนที่เก่งๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม อืม เก่งๆแต่ละ
เออเราก็มีขีดความสามารถประมาณหนึ่งเรียนจบม หก เรียนจบมหาลัยผมยังไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเลย
ครับ
จนไปทำงาน เป็น marketing event
อ๋อเริ่มอ๋อทำงานอื่นก่อนที่จะทำงานในวงการด้วย
ผม ใช่ ผมทำงานแบบทำงานออฟฟิศเลยแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับพวก
ครับ
marketing event ต่างๆซึ่งเขาก็จะมีการจัดเดินแบบ
อ่า
อ่าเพราะเราเพราะเราจัดอีเวนต์ใช่ไหมครับเมื่อก่อน
เหมือนอ่ะอีเวนต์มันก็ต้องหาคนมาเดินแบบหานายแบบหาอะไรอย่างงี้มา
ใช่ ใช่ช่วงก่อนก็จะ
เหมือนเป็น organize อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่แล้วเราก็หาคนมาเดินแบบอย่างเงี้ยแล้วบางทีเหมือน
อ่าประมาณ
หัวหน้าเรา เขาก็จะมองว่าเราแบบโอเคเรา รูปร่างดีอย่างเงี้ยเราก็ไปเดินด้วยแล้วกัน
อืม
ผมก็เลยไปเดินแบบ
อ๋ อ
อ่า
ก็คือเริ่มจากตรงนั้นก่อน
ใช่ก็เหมือนเป็นการหารายได้เสริม
แล้วมีคนมาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมีคนมาเห็นมีค่ายของพี่เติ้ลพี่เติ้ลตะวัน
ครับ
กาลครั้งหนึ่งในหัวใจ
กาลครั้งหนึ่งในอ๋อ
อ่าเรื่องนั้นพระเอกเป็นคุณมิกทองระยะ
ครับ
แต่เขาต้องมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร
คู่
ผู้ติดตามบอดี้การ์ดบอดี้การ์ด
อ๋อมาเล่นเป็นบริการดอ่า
เขาเป็นเหมือนแบบ มาเฟียฮ่องกง
มาเฟียอ๋อ
อ่าเขาเป็นมา
แล้วเราก็มาเล่นเป็นบริการเหมือน
คือ พอมิกเขาสูงใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว เขาเรียกว่าเขาเอาเอ็กซ์ต้าที่ที่เขาที่เขา จ้างมาอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบเขาตัวเล็กไปหน่อย
อืม อืม
เขาก็เลยอยากได้คนที่เดินตาม
อ่าสูงหน่อยอืม
แล้วสูงๆหน่อย เขาก็เลยเปิด cast คนที่ สูงหน่อย
เปิด cast บริการที่สูง
ใช่เปิดจริงๆอันนี้จริงๆเดี๋ยวจะถามพี่เติ้ลได้เลย
เหรอ เพราะเพราะว่าหาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอมันก็เลย cast
อยากให้
ได้หน้าใหม่
หน้าตาดีหน่อย
อ่า
อ่า หน้าตาดีหน่อยสูงร้อยแปดสิบอัพหน้าตาแบบ ฮ่องกงหน่อยเพราะในเรื่องนั้นมันจะเป็นแนวแบบมาเฟียฮ่องกง
อ่า ครับ
ครับก็เลยเราก็มีโอกาสเราก็เออก็เข้าเข้าเข้าไป cast
ก็ได้
ก็ก็ได้ครับ
อืม
โดยที่
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักแสดงสังกัดช่องด้วย
เข้าไป ไม่ไม่ได้เป็นครับ
ก็คือเป็นหน้าใหม่เข้าไปเลย
ไม่เคยเล่นละครมาก่อน
อู้
ไม่เคยทำอะไรมาก่อน
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลย ก็คือไป cast แบบไม่ได้พูดอะไรเลย
อ่า
ไป cast ดูหน้า ถอดเสื้อ
อ๋อเอาแค่หน้าไม่ได้ไม่ได้ดูการแสดงด้วย
ไม่ดูในการแสดงด้วยเพราะว่าเรา ไม่ต้องทำอะไร
แค่ไปเดินตาม
แค่ไปเดินตาม แล้วก็พูดคำว่าแค่แบบครับได้ครับได้ครับบอสแล้วเราก็ไป <laughs> นั่นแหละ
เออดีนะ
จริงๆอันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยนะเนี่ยไม่ได้ตลกเลยจริงๆ
บท เออ
cast คือไม่ได้ทำอะไร
อ่า
เข้าไปดูหน้าดูหุ่นความสูง
อืม
ถอดเสื้อเพราะเรื่องนั้นมันต้องมีสัก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย บู๊ นิดนึงเพราะว่าเราเราเล่นกีฬาอยู่แล้ว
อืม
ก็ไป cast ก็ไปได้
อืม
ก็เรื่องแรกๆเรื่องแรกเนี่ยคิวแรกๆก็ไปยืนไปเดินตามไป
แล้วแล้วแบบยากไหมแบบสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นละครแล้วเข้าฉากไปเลย
ยาก ยาก ยากมาก
มันยากตรงจุดไหนเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วบทอาจจะไม่ต้องจำอะไรเยอะแต่ว่ามัน
ใช่ครับ
จังหวะอะไรเงี้ยเหรอ
มันจำได้เลยว่าไปกองครั้งแรกเนี่ย ตื่นเต้นมากเพราะมันมีหลายคนมากแล้วมันมีหลายภาคส่วนมากมันโหเราไม่รู้
ครับ อืมอืม อืม มีกล้องมีไฟมีทีมนู่นนี่นั่น
ใช่แล้วเราไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วเราแบบพอเข้าฉากปุ๊บเราก็ไปยืนจำได้เลยยืนใส่แว่นดำใส่สูท
ครับ อ่า
ผูกไทยืน
บอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด ยืนแค่ไม่ให้บังกล้องเขาอย่างเดียว <laughs> จริงๆแบบเก่ง
เดี๋ยวจะ take ที่เรา
ใช่เก่งมากเลยใส่แว่นด้วยนะไม่รู้เก่งทำไม
อืม อ่า
ใส่แว่นยืนเก่งมาก เราก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยๆแบบ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าการแสดงเราไม่เคยเรียน
ครับ
ไม่เคยทำอะไรมาก่อน
อืม
ไม่รู้ว่ากล้องมีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามอันนี้
อ่ามันต้องรับกล้องไหนเล่นยังไง
เขาแบบเอา action อย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่า เอากล้องไหนอะ
อืม
อันไหนอะไรยังไงเราบังไหมเขา
เราต้องมองกล้องไหมหรือเราต้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไป
ครับ
เหมือนพอไปเรื่อยๆก็ เหมือนพี่เติ้ลเขา ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะเห็นอะไรในตัวผมหรือเปล่าไม่รู้ก็ค่อยๆใส่บทเข้าไป
อืม ครับ อืม
เริ่มพูด เริ่มมีบทพูดที่เยอะขึ้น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 จน
อืม
จนเรามีบทบาทเป็นเป็นตัวละครตัวละครหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตอนสุดท้ายตาย
อันนั้นคือในเรื่องนั้นไหม
ในเรื่องนั้นเลย
อ๋อแสดงว่าเขาก็ต้องเห็นอะไรที่เขา
ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา
เพราะไม่งั้นอ่ะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีจุดจบก็ได้ถ้าเป็นบริการทั่วไปอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาก็ใส่เส้นเรื่องตัวละครนี้เข้ามา
ว่าเขาเห็นอะไร ใช่ใช่ครับใช่ ใช่เขาค่อยๆใส่เส้นเรื่องผมไปทีละนิดทีละนิดให้ผมพูดเยอะขึ้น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 จนเป็นเป็นตัวละครตัวละครหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็เรื่องนั้นตายตอนสุดท้าย
อืม
แล้วคนพูดถึงเยอะ
อืม
แล้วผู้ใหญ่ทางช่องเขาก็เลยเห็น ก็เลยลองเรียกเราเข้าไป
อืม
casting เพื่อเซ็นช่อง
อ๋อก็นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่แล้วเราก็เข้าไป casting แหละตามระบบเลยแล้วก็มีโอกาสได้เซ็นช่อง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้เป็นนักแสดงช่องเจ็ด
ครับผม
ก็ มาจนถึงตอนนี้
อืม
ปกติถ้าอยู่บ้านเนี่ย ไม่ทำครับแต่ว่าเวลาที่ไปทำ ทำกับข้าวอะไรต่างๆใช่ไหมครับก็จะเป็นแนวแบบ เวลาไปต่างจังหวัด ไปปิกนิกไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็มีมีมีทำบ้างครับเพราะฉะนั้นเมนูที่ที่ทำได้ก็จะเป็นแนวแบบ
อืม เมนูกับข้าวที่เราทำคือประเภทไหน
ง่ายๆไข่เจียวไข่ดาว
อืม
อะไรที่เราเรา
ทำไข่เจียวได้ใช่ไหม
ทำไข่เจียวได้ ทำไข่เจียวได้
ไหนๆวันนี้มาที่นี่แล้ว
ครับ
ครัวเขาพร้อมอยู่แล้ว
ครับ
เรามีไข่เจียวที่เป็น ของขึ้นชื่อของทางร้านก็คือไข่เจียวลาบ เดี๋ยววันนี้
ไข่เจียวลาบ
ครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่เบนทำได้ปะ
ไข่เจียวลาบนะครับ
ทำให้กินหน่อย
เอาแบบ ลาบเมืองหรือว่าลาบกลาง
เอาแบบร้านเนี่ย แล้วช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับมี plan จะทำอะไรเพิ่มเติมนอกจากงานในวงการบันเทิงไหมซึ่งคือมีคาเฟ่อยู่แล้วที่อยุธยา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ชื่อร้านอะไรนะครับพี่
โมโซโยเดีย
โมโซโยเนียเป็นสไตล์ญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ครับ
โมโซก็ประมาณแบบไม้ไผ่อะไรเงี้ยโยเดียก็อยุธยา
อ๋อโยเดีย
โยเดียโยเดีย
โยเดีย เป็นแบบชื่อที่แบบคนต่างชาติชาวอ่าเขาเรียกกันสมัยก่อน
ชาวโยเดียอะไรเงี้ยใช่ ใช่ครับมองธุรกิจอีกที่หนึ่งเอาไว้
ครับ
อ่าที่บรรทัดทอง
อืมย่านแบบคนเที่ยวกันนะ
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าอ่าเราจะ ขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีมีแพลนมองเอาไว้แล้ว
อืม ครับ
อยู่ที่ว่า กำลังเลือกอยู่ว่าจะ
ว่าจะเป็นคิดว่าจะเป็นแบบอาหารหรือขนมหรือเครื่องดื่ม
เอาว่าจะเอา ใช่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 
เอาละเดี๋ยวเราจะเข้าครัวกันบ้างนะครับให้หนุ่มเหนือเขาทำไข่เจียวลาบเมืองให้กินหน่อย
ได้เลย
ว่าจะออกมาเป็นยังไง
เอาแบบนี้เลยใช่ไหมเอาเหมือนแบบนี้เลย
เอาแบบนี้เลยอยากกินรสชาติแบบนี้เลย
รับรองซอสเหมือนกันแน่นอน
ซอสซอสมันเป็นสูตรที่เขาทำไว้อยู่แล้ว
<laughs>
โอเค โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันในครัวครับ
ครับ
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในครัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้หนุ่มเชียงใหม่นะครับพี่เบนเนี่ยทำไข่เจียวลาบเมือง
ครับ ครับผม
ครับผม
สบายอยู่แล้วเดี๋ยวมา ร้านอาหารเหนือทั้งที
ครับ
เดี๋ยวผมหนุ่มเหนือผมจะทำอาหารเหนือให้คุณปอทาน
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยครับผม
ครับผม
เริ่มได้เลย
เริ่มเปิดไฟตรงไหนดีกว่า
พี่ไม่ทำอันนี้ก่อนเหรอ
เรา
ไข่ไง ตอกไข่แล้วใส่ลาบอ่ะ
มันเป็นสูตรของภาคเหนือ
อ๋อเราต้อง
เราต้องใส่น้ำมันก่อน
ให้มันร้อนใช่ไหม
ให้มันร้อนรอ
เดี๋ยวมันจะเตาแบบนี้มันร้อนเร็วนะพี่ อ่ะพี่มาฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะ เป็น
เราเอาสองฟองนะครับ
พูดพูดดูที่ดีเออนี่ให้เยอะให้เยอะให้สองฟอง ดูเชี่ยวชาญมากเลยอ่ะ เออ ไม่แล้วตอนนี้
ไม่ถ้าเราใส่น้ำมันเห็นไหมมันจะมันจะพอดีอ่า ไปครับ เราเดี๋ยวเราต่อไปนี้เราจะผัด
นี่ลาบอยู่ตรงนี้ครับ
โอเคครับ
ที่ก็ต้องกว้างไปคล่อมตัก อ๋อ ภาพอะไร
ไม่
ไม่เป็นไรเป็นไร ดูคล่องแคล่วมากเลยอ่ะ
ใช่ครับไข่เจียวเป็น
คุณพี่คุณพี่คนด้านหลังเขาอ่ะคล่องแคล่วมาก เห็นไหมไข่มันจะกระจายออก ลาบมันจะไม่ไปอยู่ตรงนี้ไงถ้ามันร้อนเอ้ยถ้ามันร้อนเกิน
นี่มันต้องแบบนี้นี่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 
อ๋อนี่เขามีเทคนิคนี่ติดกระทะแล้ว
นี่ นี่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 
อ่า นี่ดูเป็นไงการจับ การจับกระทะของเขา
นี่ไม่โดนไฟเลย
ไปแข่งมาสเตอร์เชฟได้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับให้เขาแข่งกันดีกว่าเฮ้ย อันนี้ต้องใช้พื้นที่หน่อยนะครับ
ครับ
ในการ
นี
นี่
เป็นไง
่
สวยงามสีแบบน่ากินครับ เหลืองทอง
หลังจากนี้ผมจะไม่ใช้ตะหลิวแล้ว
อ่า
ผมจะปาแล้วพับ
อ่า
นะ
ควงแบบให้มันลอยดิ
พวงพวงใช่ใช่
ที่เป็นแบบทำให้ได้ช็อตเอาไปตัดไฮไลท์ teaser
ใช่ใช่ ว่าดีหรือไม่ดี
ไข่เจียวหรือคั่วอะไรครับเนี่ย
นี่พี่สุกครับ พื้นที่มันจะได้ไหมเดี๋ยวผมวิเคราะห์ก่อน
ได้ นี่
นี่ โอ้ยไม่ไม่ไม่ได้แล้ว
นี่ นี่
ไอ้
ไงได้ช็อตนี้แหละ
พอแล้วพอแล้ว
อร่อยไม่ซ้ำ
เพราะว่าจำสูตรไม่ได้
เฮ้ยแต่ดูดีพี่น่ากินกับข้าว ข้าวเหนียวร้อนๆอย่างเงี้ย และนี่คือฝีมือไข่เจียวลาบของพี่เบนครับโอ้โหสีสันน่ากินมากอันนี้พูดจริงๆดูดีเลย
ไม่ต่างจาก
ไม่ต่างไม่ต่าง
ที่เขาทำเลย
ครับต่างนิดหน่อยแหละหน้าตา
เพราะว่า <laughs>
แต่ว่าสีมันก็ดูน่ากินไปอีกแบบหนึ่ง
คล้ายๆกัน
อืมหอมด้วยเดี๋ยวเราไปชิมข้างนอกกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตชิม
ได้ครับ
ว่ารสชาติเหมือนที่เราชิมของทางร้านหรือเปล่า
ไข่เจียวลาบเมือง by เชฟเบนครับ
นี่
รับรองว่ารสชาติต้องเหมือนกันแน่นอน
เป็น <laughs> ชอบคำว่าเชฟเบน
<laughs> เรียกตัวเองว่าเชฟกินทำแค่ไข่เจียว
อื้อหือ
เหมือนไหม
ลาบอร่อยมาก ไข่อ่ะ
ไข่ล่ะมันก็ไข่เหมือนกันนะปอ
อร่อย
อร่อยไหม เพราะว่าทำตามสูตรเขาเลย
สูตรเหมือนของทางร้านเลย
ใช่ครับ
happy นะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยได้กินอาหารได้เห็นไลฟ์สไตล์ต่างๆของพี่เบนไปหลากหลายเลยนะครับก็ขอบคุณที่มาภารกิจสุดคิดถึงกับเรา
ครับ ยินดีมากๆครับ
นะครับผมขอบคุณพี่เบนนะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านต๋องเต็มโต๊ะสาขาพุทธมณฑลสายสองด้วยนะครับผมก็มากินอาหารเหนือกันได้ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่
ครับผม
มาที่นี่ได้เลยแล้วบรรยากาศร้านดีมากครั้งหน้าแขกรับเชิญคนไหนจะพาไปทำภารกิจอะไรก็พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราวันนี้ผมและก็พี่เบนลาไปก่อนกับรายการ
ภารกิจ
ภารกิจสุดคิดถึง
คิดถึ
Let's go my friend สวัสดีครับ
ง สวัสดีครับ
นี่ยังจำท่าได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ